มาจ้าเมนูปลาคมแบบนี้ก็เคยลูกยมกันจ้า ล้างลูกยมเลยมาเยาะนะจ้าเยาะให้แตกถุงหน่วยเลยก็บีบน้ำออกจ้าเพื่อจะเอาน้ำฟาดในลูกยมออกนะจ้า บีบไว้เลยก็พักไว้จ้าใส่กล่องไว้นะจ้า แล้วเรามาเยาะเครื่องเกลือเคยกันจ้าเหมือนเดิมจ้ากับที่คลิปที่ผ่านมานะจ้าหลีปีปลาชิงช่างเคยจ้าน้ำตาลทรายใส่ลงไปแล้วก็เยาะเลยจ้า เยาะทุกอย่างให้เข้ากันนะจ้าไม่ต้องให้เนียนให้ยับยับพอจ้า พอเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาเป็นนะจ้าเติมน้ำปลาลงไปเลยจ้า ใส่น้ำปลาเลยก็ใส่ลูกยมไปเลยนะจ้าคลุกข้าวให้เข้ากันนะจ้าชิมรสชาติด้วยจ้าว่าให้โอะเค็มโอะหวานโอะเผ็ดโอะไรก็ได้จ้าตามที่ชอบเลยจ้า เสร็จเลยจ้าเมนูนี่ก็เคยลูกยมเท่านี้เลยจ้า หาเพื่อนร่วมกินตาพี่น้อง ร่อยๆจ้า